เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระหว่างการประชุมระดับสูงระหว่างประเทศว่าด้วยการระงับข้อพิพาทปัญหาปาเลสไตน์โดยสันติวิธีและการดำเนินการตามแนวทางสองรัฐณองค์การสหประชาชาติที่นครนิวยอร์กนะคะคือจริงๆเนี่ยวาระสำคัญของการประชุมเขาคุยเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางสองรัฐของปาเลสไตน์แต่ปรากฏว่าก็จะมีอีกวาระหนึ่งที่ทั่วโลกให้ความสนให้ทั่วโลกให้ความสนใจเนี่ยอยู่ในวงของการพูดคุยด้วย นั่นก็คือเรื่องไทยกับกัมพูชาค่ะ นายเชิดชายชัยไวยวิทย์เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กได้ชี้แจงถึงข้อเท็จจริงเรื่องกัมพูชาที่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงในระหว่างการกล่าวถ้อยแถลงเนื่องจากกัมพูชาถูกกล่าวพาดพิงไทยเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในเวทีดังกล่าวด้วย นายเชิดชายนะคะกล่าวว่าต้องการทำข้อเท็จจริงให้กระจ่างป้องกันความเข้าใจผิดจากกรณีที่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาไทยและกัมพูชาเห็นพ้องในข้อตกลงหยุดยิงกันที่ประเทศมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียน ซึ่งหลังจากที่ข้อตกลงหยุดยิงมีผลบังคับใช้ได้ไม่นานก็ปรากฏว่าในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมค่ะเพื่อนบ้านของไทย ก็เริ่มเปิดฉากยิงข้ามพรมแดนอีกครั้งและบุกรุกเข้ามาในดินแดนของไทยซึ่งถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างร้ายแรงประเทศไทยขอเรียกร้องให้เพื่อนบ้านของเรายึดมั่นในข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัด และขอยืนยันอีกครั้งในคำมั่นที่จะทำงานร่วมกันแก้ไขปัญหาผ่านช่องทางทวิภาคีที่มีอยู่และละเว้นการกระจายข้อมูลที่ผิดๆหรือทำให้เกิดความเข้าใจผิด ทั้งนี้ไทยเข้าร่วมการประชุมนะคะโดยมีเป้าหมายร่วมกับประชาคมระหว่างประเทศในการที่จะผลักดันการแก้ปัญหาปาเลสไตน์โดยโดยสันติวิธีผ่านแนวทางสองรัฐค่ะ